ชมสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะนี้นะคะ คุณจะได้หลักการวิธีคิดนะคะของคนสำเร็จนำไปใช้กันค่ะ วันนี้นะคะ คีย์แพงนะคะแล้วก็บอกเลยว่าคุณได้ฟังวันนี้นะคะ คุณไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะนะคะข้อของเราเลยค่ะหกวงจรของคนสำเร็จนะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันทริคนะคะ วิธีการของคนสำเร็จว่าคนสำเร็จเขามีวิธีคิดนะคะ วิธีการยังไงทำไมเขาถึงสำเร็จได้นะคะ วันนี้ค่ะ ถ้าเรารู้เหมือนเขาเราก็สำเร็จได้เหมือนเขา ถ้าเรารู้เหมือนเขาเราก็สามารถนะคะที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้เช่นกันค่ะดังผ่านสิ่งนั้นมาแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้เวลาที่เรานะคะอยากเป็นคนสำเร็จนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปคิดค้นเอง เราไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนรู้เหมือนไปคิดค้นเส้นทางอะไรใหม่แล้วนะคะ วิธีการที่ง่ายและสั้นที่สุดนะคะคุณลองนึกย้อนกลับมานะคะ ถ้าวันนี้ใช่ไหมคะ คุณเป็นคนที่ต้องไปคิดค้นเอง คุณต้องไปเดินค้นหาคำตอบเอง มันก็สำเร็จได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าสมมุติเรากว่าจะเรียนรู้กว่าจะล้มลุกคลุกคลานนะคะ กว่าจะทำได้ไม่ได้เราอาจจะใช้เวลาสามปีห้าปีแบบนี้เหมือนเราต้องลองผิดลองถูกใช่ไหมคะ กว่าเราจะค้นพบวิธีการที่เราจะสำเร็จได้เราอาจจะใช้เวลานะคะ แต่ถ้าวันนี้นะคะคุณเลือกที่จะ copy เลยก็คือเรารู้ว่าการทำเส้นทางความสำเร็จนะคะ มันมีคนที่เขาทำในแนวนั้นที่เราต้องการสมมุตินะคะ คุณอยากประสบความสำเร็จเรื่องการเปิดร้านอาหารใช่ไหมคะ คุณก็ไปหา role model นะคะ เขาเรียกว่า role model ก็คือต้นแบบของคุณที่เขาเปิดร้านอาหารแล้วเขา success ค่ะ วิธีลัดเลยคือคุณไปก๊อปปี้เขาเลยค่ะ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปคิดค้นเองไปลองผิดลองถูกเองนะคะ ให้คุณนะคะที่วิธีการเขาเลยค่ะ ถ้าคุณนะคะเลือกวิธีการนี้โดยการที่คุณไปพูดคุยกับเขาเลยทำไมเขาถึงมีการขายสูตรเห็นไหมคะ คือบางครั้งเราไม่ต้องลองผิดลองถูก เราไปซื้อสูตรเขาเลยคือเขา copy paste เลยค่ะ คือบอกวิธีการบอกเลยว่าไปซื้อวัตถุดิบยังไง คุณต้องไปซื้อที่ตลาดไหน เพราะเขา compare มาหมดแล้วว่าที่ไหนถูกที่ไหนแพง เราไม่ต้องไปเสียเวลาคิดเองนะคะ นี่แหละค่ะทำไมธุรกิจที่เป็นลักษณะแฟรนไชส์ช่วงหนึ่งมันเลยบูมและขายดี เพราะบางทีนะคะ คนที่ทำคือเราขี้เกียจคิด คือเราไม่อยากไปลองผิดลองถูกเอง เราก็เลยต้องไปซื้อแฟรนไชส์เข้ามาเห็นไหมคะเขามีระบบหลังบ้านให้ด้วย มีระบบ ในบ้านให้ด้วยระบบหลังบ้านได้ด้วยมีทุกอย่างนะคะที่เขาจะมาบอกนะคะเราว่าเราต้องทำยังไงเลยดังนั้นนะคะวันนี้ค่ะถ้าเราเลือกนะคะที่จะ copy เขาเลยความสำเร็จของเราอาจจะเร็วขึ้นนะคะอาจจะเร็วขึ้นสิบเท่ายี่สิบเท่าหรือบางทีอาจจะเร็วขึ้นแบบ double size เลยค่ะคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแบบนี้นะคะคือไม่ต้อง day one บางกว่าคุณจะมา day one ใช่ไหมคะคุณต้องใช้เวลาสามปีห้าปีแบบนี้อันนี้คุณมาในวันแรกแล้วคุณก็เหมือนเขาลองผิดลองถูกมาสามปีแล้วแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้เราเร็วขึ้นนะคะทุกท่านเปลี่ยนไปยังไงเขาพัฒนาไปยังไงโลกนี้นะคะมันมีการปรับเปลี่ยนไปยังไงเช่นนะคะถ้าคุณเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนานะคะคุณจะตื่นรู้ทางปัญญาคือคุณจะเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนอะไรทุกอย่างได้เร็วแล้วคุณจะปรับเปลี่ยนอะไรได้ตามยุคสมัยนะคะคือไม่ได้เป็นคนที่ล้าหลังนะคะคุณเห็นไหมคะบางคนนะคะไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะคืออะไรก็ตามแต่คือจะยึดถือแต่สิ่งที่ตัวเองทำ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 อยู่อย่างนั้นนะคะโดยที่ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแล้ววันหนึ่งนะคะเราก็ต้องถูกโลกเปลี่ยนเหมือนเดิมค่ะวันนี้นะก่อนโลกมันเปลี่ยนหรือคุณจะถูกกำหนดให้มันเปลี่ยนไปนะคะโดยที่สุดท้ายแล้วคุณก็โดนฟอร์สให้เปลี่ยนเช่นเคยค่ะดังนั้นนะคะวันนี้ค่ะเราจะต้องเป็นคนที่ตื่นรู้ทางปัญญานะคะแล้วเราจะต้องมาดูตัวเองว่าตัวเองนะคะสนใจด้านไหนตัวเองรู้เท่าทันนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีปัจจุบันเราเป็นคนที่เรียนรู้เร็วเปิดใจกว้างมีปัญญาค่ะมองเห็นการไกลนะคะได้ก่อนคนอื่นเห็นไหมคะที่เขาบอกว่าคนสำเร็จนะคะมักจะมองเห็นในเรื่องที่แตกต่างคือบางคนเขามองไม่เห็นแต่คนสำเร็จคือเขาจะมองเห็นก่อนพอเขามองเห็นก่อนเขาก็เริ่มทำก่อนพอเขาเริ่มทำก่อนเขาก็สักเซสก่อนแล้วเขาก็ไปถึงความสำเร็จก่อนเราแล้วพอเรานะคะมารู้ทีหลังเราก็ถ้าเราอยากเร็วเราก็ก๊อปปี้เขาเลยแล้วก็รีบทำเลยค่ะรีบลงมือทำนะคะไม่ต้องมาลองผิดลองถูกอีกอันนี้คือวิธีแรกนะคะหกวงจรของคนสำเร็จอะไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรานะคะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณนะคะเคยผิดพลาดในเรื่องของอ่าความรักนะคะหรือการแต่งงานแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จมาแล้วคุณรู้ว่าอะไรที่คุณไม่ควรทำคุณก็เลือกนะคะในเรื่องที่ ไม่ควรทำนั้นนะมาเป็นการเรียนรู้เป็นบทเรียนค่ะแล้วก็นำมันนะคะมาปฏิบัติไม่ให้มันเกิดนะคะผลลัพธ์ซ้ำอีกไม่ให้มันเกิดนะคะในเรื่องเดิมซ้ำอีกดังนั้นนะคะ อยาก ทำอะไรแล้วสำเร็จต้องเรียนรู้จากบทเรียนที่ผิดพลาดในอดีตนะคะนี่คือคนฉลาดและคนสำเร็จไม่ไม่เรื่องนี้ต้องเกิดกับฉันคือฉันซวยเอาอีกแล้วฉันซวยอีกแล้วเอาอีกแล้วนะคะเรื่องนี้มันทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉันทำไมมันไม่เกิดกับคนอื่นทำไมคนอื่นไม่เห็นเขาเจอแบบนี้เลยทำไมฉันต้องเจอแบบนี้อีกแล้วนะ ฉันซวยอีกแล้วอย่างนั้นอย่างนี้นะคะคือคุณจะโทษตัวเองแล้วคุณก็จะคิดว่าคุณเป็นคนที่ซวยเจอแต่เรื่องอะไรซวยๆเรื่องซวยๆมันต้องเกิดกับคุณแบบนี้ค่ะนั่นมันเป็นวิธีคิดที่ผิดนะคะนี่ฉันทำไมต้องเกิดเรื่องนี้นะคะอย่าไปคิดแบบนั้นค่ะจริงๆแล้วนะคะทุกคนมีโอกาสที่จะเจอเรื่องทั้งดีและร้าย เท่าๆกันนะคะวันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณนะคะ โฟกัสอะไรถ้าคุณอยากให้เรื่องร้ายๆนะคะมันน้อยลงคุณจะต้องใช้กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะคิดถึงสิ่งดีๆนะคะอยู่ในคลื่นของความสุขอยู่ในพลังงานดีๆนะคะ สุใจ สุใจคุณเสนอนะคะขอบคุณมากค่ะส่งใจให้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆนะคะ อ่ะนะคะอย่าคิดว่าเรื่องนี้จะเกิดกับคุณนะคะอย่าคิดว่าคุณเป็นคนซวยคุณเป็นคนไม่ดีอย่าดึงดูดพลังงานลบนะคะเข้ามาหาเราอย่าคิดมีแนวคิดว่าเอาอีกแล้วซวยอีกแล้ว ฉันต้องเจอแต่เรื่องอะไรแบบนี้ชีวิตฉันมันซวยจริงๆชีวิตฉันมันเสงเครงจริงๆนะคะชีวิตฉันมันแย่จริงๆอะไรแบบนี้คือคุณอย่าไปดึงดูดแบบนั้นเพราะถ้าคุณนะคะดึงดูดแบบนั้นหรือคุณดึงดึงดูดเรื่องแบบนี้บ่อยๆนะคะมันก็ยิ่งจะทำให้คุณนะคะคิดว่าคุณจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆวนๆซ้ำๆมันก็จะทำให้เรานะคะยิ่งดึงดูดเหตุการณ์แบบนี้นะคะเข้ามาในชีวิตของเราได้มากขึ้นค่ะได้ง่ายขึ้นดังนั้นอย่าไปคิดแบบนั้นนะคะทุกคนมีโอกาสเจอสิ่งที่ดีและไม่ดีมันไม่ใช่เรื่องที่ซวยอะไรเลยค่ะมันเป็นเรื่องที่ ทุกคนนะคะ ต้องได้เจอนะคะดังนั้นอย่าคิดว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉันให้คุณคิดนะคะว่าอ๋อมันก็เป็นธรรมดานะใครๆก็มีโอกาสจะเจอเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกตินะคะที่เราสามารถที่จะเจอเรื่องแบบนี้ได้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติง่ายๆนะคะดังนั้นนะคะคุณก็แค่เจอก็เจอค่ะนะคะไม่ต้องไปใส่ความหมายให้มันยิ่งใหญ่ไม่ต้องไปทำให้มันนะคะเป็นปัญหาอะไรที่ใหญ่ขึ้นมาแค่คุณเจอแล้วคุณก็พิจารณานะคะว่า นี่เป็นปัญหา ที่มันเกิดขึ้นนะแล้วคุณก็ตั้งสติกับมันนะคะแล้วก็คิดว่า คุณจะต้องแก้อย่างไรค่ะนี่แหละเราตั้งเป้าหมายเหมือนที่ดิฉันจะไลฟ์นี่ดิฉันจะไลฟ์สองเดือนติดวันนี้เป็นวันที่สิบแปดแล้วนะคะถ้าเราทำทำหยุดหยุดคือวันนี้เกิดขี้เกียจก็ไม่มาไลฟ์วันนี้ ขยันก็มาอะไรแบบนี้นะคะคือมามาหยุดหยุดทำทำแบบนี้ก็ไม่ work นะคะคือต่อให้อะไรจะเกิดขึ้นนะคะเราก็คือต้องมาไลฟ์ตาม passion ที่เราวางนะคะคือ challenge ที่เราตั้งใจก็คือมีนิดๆหน่อยๆครึ่งชั่วโมงอะไรเราก็มาไลฟ์หรือว่าไม่ว่างเช้าก็มาไลฟ์เย็นไม่ว่างเย็นก็ไลฟ์เช้าขอให้หนึ่งวันนะคะ เราได้ทำมันมันจะพิชิตเป้าหมายนะคะรายวันนะคะได้สำเร็จพอเราทำรายวันนะคะสำเร็จเป้าหมายระยะยาวนะคะมันก็จะสำเร็จยิ่งขึ้นมันมันจะทำให้เราทำต่อเนื่องต่อเนื่องเพราะเรานะคะเอาชนะเป้าหมายรายวันได้แล้วนึกออกไหมคะพอรายวันมันสำเร็จราย สัปดาห์มันก็จะทำได้รายเดือนมันก็จะทำได้เราจะกลายเป็นมี เหมือนมีแรงบันดาลใจที่จะทำต่อแต่ถ้าคุณนะคะล้มเลิกตั้งแต่วันแรกนะคะไม่ทำวันต่อไปคุณก็จะโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์ถ้างั้นวันนี้ไม่ไม่ไลฟ์ดีกว่าวันต่อไปคุณก็จะเป็นแบบนี้คุณก็จะเป็นอย่างนี้มันจะมี เขาเรียกว่ามันจะมีตัวขาวกับตัวดำใช่ไหมคะในตัวเรานะคะมันจะมีอาธรรมกับธรรมะนะคะเวลาที่อาธรรมนะคะมันขึ้นมันก็จะมาบอกให้เรานะคะไม่ต้องทำอันนั้นไม่ต้องทำอันนี้นะคะ ไม่ต้องทำอันนั้นไม่ต้องทำอันนี้เช็คใหม่นะคะว่า มันถ่านหมดเรื่องมันจะมีแบตเตอรี่อยู่ถ้ามันหมดแล้วเสียงมันจะไม่ออกนะคะมันอ่า มันจะบอกว่าไม่ต้องทำหรอกทำไปก็แบบนั้นจะทำทำไม มันไม่มีประโยชน์หรอกทำไปก็ไม่ success หรอกไม่อะไรเสียเวลามันจะมีเสียงเล็กๆพูดแต่อีก เสียงหนึ่งก็จะบอกว่าทำเถอะเธอทำแล้วเธอจะพิชิตเป้าหมายรายวันนะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากวันนี้เธอต้องเอาตัวเองออกมาแล้วเธอต้องลงมือทำนะคะ มันจะมีเสียงบอกแบบนั้นถ้าคุณทำอะไรนะคะแล้วโฟกัส ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะทำมันต่อเนื่องอย่าหยุดที่จะทำถ้าคุณทำแบบนี้ได้ดิฉันบอกเลยค่ะว่าคุณสำเร็จทุกๆเรื่องในชีวิตค่ะนี่คือคีย์ของมันนะคะดังนั้นนะคะอย่าทำอะไรแล้วทำทำหยุดหยุดให้ทำแล้วทำต่อเนื่องมีวินัยกับมันทำสิ่งเล็กๆแต่ไม่ต้องไปเริ่มต้นยากนะคะเริ่มต้นง่ายๆทำอะไรที่เราจะทำง่ายๆนะคะเพื่อให้เราได้เมนเทนคือเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ยุ่งยากสำหรับเราจะไลฟ์ก็แค่กดปุ่มไลค์แล้วไลฟ์เลยค่ะไม่ต้องไป คิดยากว่าชุดไม่พร้อม ทรงผมไม่พร้อมนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไร คืออย่าไปคิดยากอะไรขนาดนั้น ถ้าเราคิดยากเราจะไม่เริ่มต้น ทำอะไรให้มันง่ายๆค่ะ เข้าไว้ พอมันเริ่มง่ายๆใช่ไหมคะ พอมันได้ทำแล้วเมนเทนตัวเองได้แล้วจนเป็นนิสัยนะคะ รู้สึกเป็นกิจวัตรประจำวันเราแล้วนี่ เราก็ค่อยไปเพิ่ม skill เพิ่ม เรื่องเทคนิคเทคนิคเริ่มเพิ่มอะไรแบบนั้นนะคะ แต่แรกๆเอาง่ายๆไว้ก่อนค่ะ มันจะเข้าถึงผู้คนได้ง่ายนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เรานะคะ ลุกขึ้นมาแล้วทำมันได้ต่อเนื่องทุกวันเราจะไม่เบื่อนะคะ นะคะ ยอมรับความผิดของตัวเองนะคะ อันนี้หมายถึงว่าเราไม่มีอีโก้นะคะในตัว คือบางคนนะคะ เมื่อตัวเองผิดรู้นะคะว่าตัวเองผิด แต่ไม่ยอมรับความผิดของตัวเองนะคะ คือกลัวจะเสียหน้า กลัวจะเสีย ท่าที กลัวจะ มีฟอร์มเยอะอย่างนี้นะคะ กลัวว่า ถ้ายอมรับผิดแล้วมันจะ discredit ตัวเองอะไรแบบนี้ ดังนั้นนะคะ ใครที่มีอีโก้และไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองนะคะ ไม่เป็นเรื่องที่ดีนะคะ คือถือว่าคุณก็ ไม่จะไม่มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเอง คุณจะคิดแต่ว่าคุณถูกถูกถูกอยู่เสมอทั้งๆที่คุณก็รู้ตัวอยู่ว่าสิ่งที่คุณทำมันผิด แต่คุณก็ไม่ยอมรับความผิดนะคะ สู้คุณนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะยอมรับข้อผิดพลาดของเขาว่าเขาผิด เขาก็จะบอกว่าเขาผิด ถ้าถูกเขาก็จะ ยืนยันในคำพูดว่าถูกมีหลักการ เพราะว่าเขารู้ว่าสิ่งนั้นเขาได้ทำถูกแล้วนะคะ แต่ถ้ารู้ว่าผิดเขาก็จะบอกว่าเออเขาผิดยอมรับผิดแก้ไขแล้วก็ไปต่อแค่นั้นละค่ะ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องน่ากังวลนะคะ เพียงแค่เรานะคะ เอ่ยปากว่าเออเราผิดนะ เราขอโทษกับเรื่องนี้ แต่ว่าเราได้เรียนรู้แล้วแหละ ว่ามันผิดยังไง มันไม่ work ยังไง แล้วเราจะปรับปรุงยังไง และจะไปต่อยังไงนะคะ ให้แก้ไขแล้วก็ไปต่อค่ะ key มีแค่นี้ค่ะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่น อย่ามีอีโก้นะคะ ในตัวตนเยอะมาก อย่าคิดว่าฉันถูกเสมอนะคะ ฉันเธอต้องผิด ฉันถูกเสมอ ฉันจะยอมไม่ได้ ฉันจะบอกว่าตัวเองผิดไม่ได้ มันเสียเหลี่ยม มันเสียเกียรติฉัน ฉันจะลดตัวลงไป แล้วก็ไปบอกว่าฉันผิดไม่ได้ อย่าคิดแบบนั้นค่ะ คำว่าอีโก้นี่แหละค่ะ มันทำลายคนมาเยอะแล้วนะคะ คำว่าอีโก้นี่แหละค่ะ ที่มันนะคะทำให้คุณนะคะ ไม่ไปต่อและไม่เกิดการพัฒนานะคะ ตัวเองแล้วซ้ำร้ายนะคะทำให้คุณถอยหลังเข้าคลองด้วยนะคะ เพราะคุณนะคะไม่ยอมรับ การปรับตัวไม่ยอมรับผิดไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ดังนั้นนะคะ คนสำเร็จทุกคนเขาจะกล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเองแล้วก็แก้ไขและไปต่อนะคะ ถ้างั้นอยากเป็นคนสำเร็จนะคะ เราก็แค่เปลี่ยนแปลงแก้ไขและไปต่อยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ พลังของการทบต้นค่ะ พลังของการทบต้นนะคะ ก็เหมือนการสะสม สิ่งที่เราทำนะคะ สมมติเราทำแล้วมันดี เราก็แค่ทำมันต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะ เราก็มีของเดิมตุนไว้แล้วใช่ไหมคะ ของใหม่ที่มาก็ยังได้ใหม่อีก แล้วก็เก็บมันไว้ ของเก่าก็ยังมีอยู่นะคะ ของใหม่ก็นำมาเก็บมันไว้อีก เราก็จะเก็บมันไว้ในคลังสมองของเรานะคะ คลังความรู้ของเราในการพัฒนาตัวเอง เวลาที่เราเจออะไรเราก็จะนำมันออกมาใช้ได้ เราจะนำมันนะคะออกมาใช้งานได้ทุกเมื่อนะคะ เพราะเรามีคลังความรู้ในสมองนะคะจำนวนมาก เพราะเราจะทบ ต้นนะคะ เสมอไม่ใช่ว่าอันเก่านะคะ คุณก็ลืมมันไปแล้วอันเก่าคุณก็ถูก อ่า delete ไม่นำมาใช้ อันใหม่ก็เข้ามา แต่ถ้าอันเก่าคุณยังอยู่ คุณก็ได้เรียนรู้กับมัน ถ้ามีอันใหม่ที่ดีกว่า เราก็ได้รู้ว่า อ๋อ อันใหม่นี้มันพัฒนาเวอร์ชั่นไปแบบนี้นะ แต่คุณก็ยังเก็บข้อมูลคลังเก่าอยู่นะคะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง แล้วในความสำเร็จและการไปต่อนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไปเก็บความล้มเหลวนะคะ ทบต้นคือเก็บมันไว้แล้วคุณก็ยังลากมันไปกับชีวิตคุณ รู้ว่ามันลากไปแต่คุณก็ยังเก็บเก็บมันไว้ไม่เคย delete มันออกอันนั้นนะคะ ไม่ใช่ ถ้าเป็นความล้มเหลวอะไรที่มันลบเป็นพลังงานลบ ให้คุณ delete มัน จับตัวเองให้ได้ delete มันออกทันที จับตัวเองให้ได้ delete มันออกทันทีค่ะ อย่าเก็บ อย่าสะสม เพราะไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น แต่ถ้าเป็นความสำเร็จนะคะ เก็บสะสมความสำเร็จทุกๆวัน แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ กับวันใหม่กับสิ่งใหม่ๆทบขึ้นเรื่อยๆค่ะ นี่คือคนสำเร็จเขาทำกันนะคะ ดังนั้นนะคะ อยากเป็นคนสำเร็จให้ทำแบบที่คนสำเร็จเขาบอกนะคะ โอเอลนะคะ ก็ฝากติดตามกันทุกๆ channel ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram วงต้นทิติกุล Facebook นะคะ มนัสนันท์ครูสอนจิตวิทยาความสุขนะคะ แล้วก็ครูตุ๊กหกสามนะคะ ครูตุ๊กนะคะใน ไลน์ นะคะ แล้วก็ใน TikTok จะเป็นช่องครูตุ๊กหกสามนะคะ แล้วก็ใน YouTube Channel คือตุ๊กมนัสนันท์ผู้มีใจที่เป็นสุขค่ะนะคะเข้ามานะคะในอันนี้ได้ติดตามกันได้ทุกแพลตฟอร์มค่ะ แล้วก็เราไลฟ์กันนะคะทุกวันนะคะ ช่วงเช้านะคะจะอยู่ที่อ่าหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้านะคะอ่าช่วงกลางคืนก็ประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้าช่วงเช้ากลางคืนสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ มีสองรอบเลยนะคะ ถ้าคุณนะคะสะดวกเป็นช่วงเช้าคุณก็กดเข้ามาฟังได้เลยค่ะ ช่วงเย็นก็เข้ามาฟังกันได้เลยนะคะ พบกันทุกวันนะคะ ดิฉันไลฟ์ทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติดตามดูคลิปกันย้อนหลังนะคะ ดิฉันมีคอนเทนต์ดีๆนะคะ ที่แบ่งปันทุกๆวันเลยค่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ